มันต้องมีนะต้องได้ไหม
โอ้ คือกู
เอามาติดตาม พรานปลาน้ำสงครามยามลอบ น่ะพันอยู่ได้
นั่งใหญ่สู้ดู
มาสู้เอาปลานางตัวใหญ่ๆดู
ยังไม่ที
เด็กชวดโอ้โห ปลาคิวเอสจังได๋สิได้มันบาดนี้อยู่
ไว้มันบ่เป็นหยังได้ป่านี่
ว่าพี่น้องเอ้ยปลาคิวที่โลกว่า โอ้ มาถ่ายเพิ่นหลังแรกหมานเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ปลาคิว ปลาพรมหัวเหม็น ภาษากลางเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นพรมหัวเหม็น บ้าน คนละหิมเอิ้นปลานกเขาอันนี้ โอ้ยก้อยนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บคักปลาตัวนี้
โอ้ย
โอ้ได้ปลาตัวใหญ่เลยบัดพานยุพุ่นน่ะ
โซ่มันสิหลุดเหี้ย
<laughs>
อันนี้ลูกมันปล่อย
โอ้ปล่อยเพิ่นว่าลูกมันโตมันยังบ่ใหญ่เพิ่นปล่อย หลังแรกได้ ปลานกเขาตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ยพนังบ่ได้ว่ะ
น้องหลังที่สอง นำกันนู่นหลัง ผู้ดา หลังนี้มันเคยหมานได้หลังนี้
มันมียันแล้วเว้ย
ลุ้นพี่น้องโอ้น้ำก็ลึกขนาดได้10 กว่าเมตรเหมือนพี่น้องเลย น้ำสงครามเนาะ ตึม โอ้โหอีกแล้ว
ปลาปาก
ฮะโอ้ปลาตัวใหญ่อีกแล้วอีกแล้วโอ้โหโดดเลยโอ้ ปลา โอ้โหผู้ดา โอ้ยเอาขึ้นเนี่ยแม่เอาขึ้นเนี่ยแม่มันสิไปได้หั่น
ขึ้นห้ายังรอบกูมันสิหลุด
โอ้ ปอพี่น้อง ปลาปากตัวนี้ก็โลกว่าผู้ได้ปลาปากตัวนี้ โอ้ไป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 รู้รอบไปซะเนาะ
ไปเสีย
โอ้สองหลังได้สองตัวเลยพี่น้องปลาตัวใหญ่ โอ้โอ้ย <laughs> ลุ้นลุ้นเกย โอ้ว่าเดี๋ยวทู สุดยอดเลยเด้ หลังละโตครับปลาบ่แม่นปลานางมันเป็นปลาปาก
โอ้ยหมูปลานางเลย เสียต่อยก็บ่ได้มื้อวานมาอย่าง
แม่นเหรอ โอ้
แม่รอบกูก็เลย บ่ได้เอาท่อมาใส่บ่เนี่ย
เอ็ด ลำบากเนี่ยจังหน่อยเนาะเอ็ดยากแต่จังหน่อยน้ำมันขึ้นน้ำขึ้นสิท่วมลักเลยพี่น้องจนได้ต่อเอาท่อ PVC มาต่อได้พี่น้องพุ่นน่ะท่อ PVC ท่อนหนึ่ง โตแต่มันก็ยามบ่ได้เนาะมันยามลำบากเนาะ
นั่นคือว่าอาอยู่เลย
น้ำมันขึ้นสูงแล้ว
นะ ที่ละเอา
บ่นะ บ่รู้คือกันนะเอื้อนใส่บ่คือบ่มีไฟป่า อันนี้หลังหมานได้หลังนี้หลังเด็ดเนาะมามันลุ้นน้ำกัน ปลาหยังนี่ เข้ารอบเพิ่นนี่
ปลานาง
ว่าปลานางเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่า พานยุว่าปลานางว่านะ
มอง บ่ได้หลังนี้มันก็เลี้ยวแล้ว
ลอยลวดเลียด ลุ้นพี่น้องลุ้น
บ่มีเลย
บ่มีจักตัว
โอ้
แล้วกัน เอาธรรมดามันแหล้วเนาะ หลังได้หลังบ่แหล้วเนาะ
ปลาปากไอ้ฮะ มันเข้ารอบค่อยอยู่ตัวนึง
บ่เนี่ยแหล้วเนาะ ปลาในน้ำเนาะ เอาเบิ่งดูหลังนี่ก็ได้ พานยุเนาะ หากินตามลำน้ำสงครามโอ้ยปลาตัวนั้นบ่อนไหม น้ำฟงดงเลย
ปลานางไงดูจักตูสู้
รวยหลาย
ปลาห้ายังโหนั่นนะ
ปลาเตือนนะ
ปลา
ปลาย้อนพุ่น
ย้อนนะ โอ้รับรองก็สิไปขี้เพิ่นเลย
ยามยากขนาดนี้แบบนี้อยู่อี ลองปักมือดิปลาย้อนโอ้ปลาย้อน ปลาย้อนน้องตัวใหญ่ขนาดเนาะ
ปลาย้อนนี่น้ำจะเข้านี้
มีปลา
ให้แต่น้ำมันบ่ไหลวะ
นางก็ได้ดิ
เอาเลาะไปจนลงไปเรื่อยๆแล้วไป มายามน้ำลง
ท่อนละเท่าไหร่จักบาท
ว้ายท่อนละ500อ้วน ท่อนละ55 บาท
เท่า PVC หั่น
อยากรักมันหักกระเป๋า
ลักมันเก่าตีบ่อยบ่ฮักบ่ฮัก เอา
มีหูอยู่เลย
อีกหลังหนึ่งดูหลังนี้
หลังเด็ดแล้วนี่
เจ้าของเพิ่นว่าหลังเด็ดพี่น้องมาลุ้นนำกันปลาหยังตัวใหญ่ๆเด้อ
ต้องได้ปลาอย่าง นี้
ปลากดตัวใหญ่ๆเด้อ
<laughs>
เบิ่งดู
ยันเลี้ยวอยู่
มาแล้วพี่น้อง
บ่มีปลาดอกเปลือปานนี้
กลึกกัก
บ่มีเลย โอ้ปลาเน่าคาลอก
ปลาเตือนะ โอ้ สมพรบ่เข้าเฮ้ย
โอ้ กะปูพู้น เด็กนอกเป็นกะปูเนาะ ฮะ ลอยออกได้เด้
กลางคืนหั่น
เออ
โอ้ น้ำไหลปานนี้บ่ออกไง
บ่ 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 มันแหละบ่ไหล มันเห็นฮูมันออกได้ แต่ว่าลอกเอาขึ้นยากแม่ขนาดเลย มันคานี่ มันคาปอกมัน
โอ้ คาไอ้
ท่อ PVC
ท่อ PVC เนาะ
ยากไอ้เดี๋ยวสิเอาขึ้นได้เป็น 5 นาทีพู้นน่ะ
โอ้ย มันก็ออกตอนนี้แล้วซั่น
ขึ้นได้ แม่แมวแม่มันบาด
โอ้ ดี
โอ้ ยังมีหลายคักอีก
ชั่ว
โอ้
ดี
ปลาตาเดียวกู
โอ้ ดอก โอ้ เต้นขนาด
โอ้ มือบ่ได้ใส่เอ้ย ปลาทางใหญ่สู้ดู
โอ้ เอามี
ขึ้นแฮงโพด
ขึ้นแฮงโพด โอ้โห มีแต่ขี้เฟื่อแท้
นี่ นี่
อู้ ปลาหยัง
ปลานาง
อู้ โอ้ โอ้ ปลานาง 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 ปลานางกับปลาอีไทย <laughs> ปลายอน โอ้โห เด็ดขาด
โอ้ ตัวน้อยแท้ๆ เนาะ เออ
ดอกมึงปลาเนาะ ปลานาง ปลาปาก หมานเติบเด้ พานยุก็ได้ สุดยอดอยู่ การหาปลา อยู่ใน นี่